แค่ Diamond เหรอ
ไอ้ตอนแรกอะมัน stream ไว้แล้วมันเขียนว่า Road to Diamond
เอารหัสกล้องมาเล่นเดี๋ยวมั้ง
ผ่านไป3 season มันยังไม่ขึ้นเลย
เออกูเอารหัสพี่ไฟเล่นดีกว่าพี่ไฟเอารหัสไก่มาเล่นเด็ก
ไม่เคยไป Diamond เลยเหรอวะ
เคยไปมันไปแป๊บเดียวมันไปแบบไปแล้วก็ตกอ่ะแบบไม่ได้ไม่อยู่จนจบ
พี่ไม่มีรหัสไก่อะดิ
rank อ่ะ
มันเทเปล่า
แล้วมึงไม่เอาของมึงให้ไอ้นี่ก่อนนะ master นะ
ก็นั่นแหละหมายถึงว่ากู master เสร็จปุ๊บอะ
ดูแล้วกู แล้วกูค่อยเล่น2 วันสุดท้ายเนาะดูรอดวนดับก่อน
ไม่ต้อง2 วันเลย
ไม่2 วันเนี่ย
2 วัน2 วันท้ายคือหนักนะเว้ยถ้ามึงเล่นวันเนี้ยแล้วมึงขึ้น
เออยอมไอ้เหี้ย ยอมเล่นตี 5ไอ้เหี้ยไม่นอน
มึงจะเจอโปรอย่างเดียวเลยเว้ยตอนนั้นน่ะ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ถามกูดิ
อย่ามามั่วซั่วอย่ามามั่วซั่ว
วงขึ้นละ
วันท้ายกูลองมาแล้ว
เอ๊ะกูเคยอยู่ master โทษที
กูก็เคยเพชร
ก็ขยะอย่างมึงอะยากนะ
น้องอย่างกูกูอยู่มาซีซั่นแล้วน้อง
เนี่ยไปแบบไหนบ้างได้บ้างวะแค่ตรงนั้นมันมีคนลงเยอะ ไม่อยากอ้อม ตาท้ายด้วยมันจะเป็นเหมือนห้องนั้นปะเนี่ย
ลาเบนนี่ก็รอส่องลาเบนไว้รอลาเบนออกแล้วแปะลาเบนต่อได้
ได้ พร้อมไหมใครพร้อมไปดูหน่อยดิข่าวสักนิดนึง
ข้างหลังเรามีคนลงเปล่าคูดเอลอะ
ไม่รู้อะพี่
เอลมี กูไม่เห็นอ่ะมองไม่เห็น
เพราะ ถ้าคนขึ้นเขามาร์คห้าได้คนหนึ่งอะเพื่อหาข่าวมันจะหาได้เยอะมากนะ
มันมีแค่เนี่ยไอ้โกดังเนี้ย จังยาร์ดอะไรพวกเนี้ย
เรา เราไม่ได้หาข้างหลังเราหาข้างหน้า
อ๋อ นั่นแหละเราขึ้นมาเรามองได้ดิ
ไปมันก็ไม่ได้หรอก
มันเห็นหมดเลยแถวเนี้ย
ขี่ขึ้นไปข้างบนนี้ดีกว่าอีก
เป็นเส้นเขียวด้วย ขาดคู่ไก่แกเป็นเหี้ยเหรอเนี่ยแม่ง
ไม่มี first aid เลยครับ
สองก้อนเนี่ยปะ
ผม
ใครมียาแบ่งไอ้เพชรป่ะ
ได้อยู่อันหนึ่ง
airdrop drop ตรงไอ้ไหนปะ บนหัวมึงอะแถวนั้นอะมีปะ airdrop อะ
ใกล้ๆเลยเนี่ยไม่ต้องบนหัวหรอกโคตรไกลไอ้เหี้ย
เออ
ต่อซ่าไอ้ไนท์
วะ อ่าไอสัตว์พวกนี้
เอ้าไอ้เหี้ยมีคนเอารถร้อยไปแล้วเหรอ
กูเว้ย
หน่อย
เป็นไรวะ
ตัวมินี่มีรู้อีกปะ
ไม่มีแล้ว
มีตรงที่เดิมอ่ะลงแมวปะล่ะเดี๋ยวพาแมว
ขี่มารับดิขี่มารับดิ
เออ
ไอ้บ้านรถร้อยไม่มีคน
ปืนอะไรไว้ไหน
ดูอยู่เอดับว่ะเล่นปะไม่เล่นนะกูอะ
เก็บกระสุนมาเก็บกระสุนแล้วทิ้งเก็บกระสุนแล้วทิ้งอย่าให้ใครเล่นไอ้ไนท์ เก็บกระสุนแล้วมาทิ้ง
ก็จะไปส่องได้ เป็นไง
ทิ้งเฮียได้กูทิ้งในซอกเนี้ย อันนี้ เฮ้ย ไปยิงมาวะไอสัตว์ ยิงมาโคตรไกลน่าจะโกดังเว้ย โกดังบนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หน้าพี่เนไม่มีใช่ไหมไหน ดูได้ปะวะ
ไม่มี
ไม่มีพี่ดูแล้ว
พวกโกดังบนน่ะน่าจะมีเว้ย
พี่อยากให้พวกเราหาข่าวแถวๆเนี้ย
ที่มันเคาะมา เดี๋ยวมันจะไปแหวะ
เข้าที่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายามหามุมหาข่าวตรงนั้น
เฮียชนนี่อย่างงี้แม่
ตัวซ้อนขวา
บนยิงกันวะ
มันจะไล่รถไม่ไล่รถมาร์คสามมีคนขับแบบนี้ ไปหาข่าวทางซ้ายซ้ายให้เลยนะแถวๆเนี้ย
ก็สามเหลือใครปะ บ้านเนี้ย แม็กดำ
อยากได้ที่จับปืนอ่ะ ดูให้หน่อยดิ
ชุดแดง บ้านกู
เอาเก็บให้หน่อย
พวกนี้เปกาโดวะ มูไปไหนกันวะขอดูหน่อย
ไปเล่นหลังคาเลยเว้ยไอ้นั่นอ่ะ
โอเคมูไปเล่นบ้านนี้มาร์คเส้น
บ้านยาวฟาร์มแล้วอ่ะแต่ไม่เห็นคนอ่ะไม่เห็นรถมีมอเตอร์ไซค์เพิ่งออกไหน
ในโกดังพี่ก็ดูไม่ได้เหมือนกันไม่ชัวร์ว่ามีไม่มีเหมือนกัน
เหมือนมอเตอร์ไซค์ไปบ้านยาว มอเตอร์ไซค์ออกจากลาเบนไปบ้านยาว
เออ แต่ว่าตี้เดียวกัน
น่าเป็นตี้ออบิทเนี่ย
บ้านยาวคือบ้านไหนวะ
เจ้า
อีกแล้ว
หน้าลาเบน
เขาจะเล่นแค่นั้นจริงๆอ่ะเขาไปได้ลึกกว่านั้นนะ
มันดับเครื่องอ่ะผมลงนะ
เออ
ในระวังด้วย
ลงเลยเหรอว่ามึงน่าเล่นไหมวะ
มันไม่สวยว่ะ
ถ้าลงวัวเซฟรถแล้ว
เพชรกลับไปในไมนัสได้ปะมีคนปะกลับไปไมนัสแล้วส่องไปแบบนี้หน่อยเดี๋ยว
มามองไล่สัตว์ตรงนี้
พี่ดูให้ กินน้ำมัน มีใครมองเห็นในไมนัสป่ะช่วยส่องหน่อยเดี๋ยว
ขึ้นมามองนะ
กลับไปที่เดิมเราอะแล้วก็เผื่อเวไปซ้ายอะ ดูดีๆหน่อย ทางขวาเริ่มจากเปกาโดได้เปกาโดมูออกมา
ให้นัดเคลียร์อยู่ตอนนี้ คลิปแดงอยู่ไหนเนาะ
ขับเหี้ยอะไร What
กลับนะ
เออบ้านนี้ออกแล้ว พี่
เดี๋ยวพี่จะแปะไก่แม็กไปก่อนเดี๋ยวผมไปหาเวนู้นไก่เพชร
ได้
เผื่อวงมาทางนี้
แม้ข้างนั้นมึงปล่อยบ้านนั้นเลยน้องปล่อยตรงนั้นเลยปล่อยตรงนั้นเลยไปที่มาร์คสามพี่
มาร์คสามมีเหรอ
ไม่มีมาร์คสามออกไปแล้ว
แล้วเราจะวนไปซ้ายจริงเหรอถ้าไปมาร์คสามแล้วอะ
เผื่อวงขวาไง กระจายเล่นได้ไม่ต้องรีบหรอก ใครโดนที่มันแค่ออกมาแค่นั้นเอง เฮ้ยโอเคไปไอ้ที่มันขับรถส้นตีนเลยปะ เข้าไปทิมเลย มันมีคนเล่นแบบนี้มั้งคิดว่า
มันไม่มีมุมดูเลย
ยิงกูหาพ่อผีอ่ะ
ต้องฉีกไปสลัมอ่ะถ้ามึงจะดูอ่ะสลัมมอง
ดูยากเสี่ยงนั้นอะ
เออ
หลังคานี้ขึ้นได้นี่ที่ไอเพชรอยู่อะบ้านหลังเนี้ย เคยเห็นไอ้นั่นขึ้นอยู่
มุมบ้านแม็กมองสวนมาแถวๆนี้ได้ปะ
เราเล่นร่องนี้ก่อนก็ได้นะเว้ย
บ้านไปเลยไม่ต้องล่องอะไรทั้งนั้นบ้านไปเลย
บ้านไปเลยเนาะ
มึงยิงมึงแล้วมึงเปิดเสียงตลอดเวลาแม็กเดี๋ยวกูไปเติมเลยถ้าวงบีบไปทางมึงอะ
ดูไว้ด้วยพี่เนทบนหัว
บนหัวมันลงมาเอามึงยากมันมีสองตีเลย ถ้ามึงได้ยินเสียงรถแล้วยิงไล่มันจะไม่จะขับมาอยู่ขับลงมาหาคุณเลยนะ
นั่นทำเสียงตลอดเวลาเลยปืนของคุณคอ
โล่งหมดเลยอ่ะ
เออ รอวงอ่ะ แม็กมึงต้องมองสวนกลับมาให้พี่นะ
เรื่องเนี่ยกำลังหันกลับไปเนี่ย
แบบมาเส้นอ่ะ ยิงกันไหนวะนะสองสามบอก
ไม่เห็นอะไรนะพี่เนท
เออมองไว้พยายามสร้างเสียงปืนตัวเองด้วย โอ้ยเหี้ยก้อนหินเหี้ยอะไรเนี่ย เอ็งมองได้ลึกขนาดไหนวะแม็ก มองเห็นยันแบบเขาเลยรู้ปะ
ก็ได้หมดอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วผมใกล้บีบแล้ว
รูไหนอะรูแบบอีกฝั่งใช่ปะ
เออ
ไม่เห็นว่ายากว่ะตรงนั้นอะ
เดี๋ยวหาดู
ในร่องอะใน นั่นแหละในหลุมอะมันดูยาก
ในหลุมเราเดี๋ยวรับพี่ได้เห็นไม่เห็นเหรอในหลุมอะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ต้องไปเยอะกว่านี้
มักสี่อะ
มาร์คสี่ไม่น่ามีไหมมีในนี้
พี่ส่องบ้านยาวเดี๋ยวบ้านยาวไปบ้านถ้าไม่มีพี่ไปได้นะ
วงเป็นซ้ายอ่ะเวซ้ายอ่ะแบบนี้ได้เลยอ่ะ
ต้องหาไปต้องหาส่องแล้วว่ะซ้ายอะ
ว่างนะ
ออกไปเลยนะ ตรงไหนที่เองว่าเคลียร์ตอนแรกเองที่ไปส่องเลยนะส่องข้างหน้าต่อ โกดังนี้ก็ได้นะ ที่หยกแต่มาไม่เย็ด
เอาเส้นนี้ดีกว่า
แบบไหนก็ได้ที่พวกเองเห็นละ จามข้ามให้ถึงเขาอะ แปะแค่ขอบตรงนี้ก็ได้แล้วหาส่องต่อ
ความโล่ง หลุมก็โล่งหลุมทหารน่ะ ส่องต่อได้นะเว้ย
ระวังไอ้พวกบาลาเบนไหนออบิทที่เองบอกอะ อาจจะมูฟไลน์นะ
ไม่น่ามี
เอาบีบมันน่าเป็นโกดังไงแหละ
ไม่น่าวนหรอก
มีรถชาร์จ
มันซ้ายโล่งไหน
มันยาวนะ
เออ บ้านไกลฟาร์มไปแล้วอะ
ถึงสองบ้าน mark ถึง mark สี่ปะ
ถึง
สองเลยเดี๋ยวกูไปแปะบ้านซ้าย
มันฟาร์มไปแล้วอะ
เดี๋ยวกูแปะบ้านซ้ายสองอีกทีหนึ่ง ดูบ้านซ้ายกูว่าตอนเนี้ย
บ้านขวานี่ก็โล่งนะ
บ้านไหนยิงกันนะดูดิ
ต่อวงแตก
บ้านบนเขาปะบนเขาบนเขานี่บ้านเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้
อะไร
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยก้อนหินเหี้ยอะไรกัน
แจมได้อะเข้ามาร์คหนึ่งแจมได้นะ
เข้าได้เหรอ
เข้าได้มันโล่ง
ให้แม็กเข้าให้แม็กเข้าแม็กมาหลังแล้วเข้าไปเลย
พ่อเอง
ฝั่งตรงข้ามพี่ข้ามได้ป่ะบ้านอะไรก็ได้ ฝั่งถนนที่ฝั่งอ่ะ
บ้านนี้อย่างเงียบว่ะ mark สี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูให้
เมื่อกี้โกดังยิงกันใช่ป่ะหรือบ้านไหนยิงกัน
เส้นกูเส้นกู
เฮ้ยรถมันเป็นอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวดิฟบ้างไอ้เหี้ย
เห็นแล้วบนเขาอยู่บนเขาเว้ย ผมดูให้พี่แล้วพี่สามารถเล่นฟรีได้เลยเว้ยตรงนั้นนะพี่ขึ้นไปแปะเขาส่องได้อีกนะเว้ย
เออ
เห็นหมดเลย
บนหลังคาบ้านยาวเส้นกู
เดี๋ยวพี่ไปรู้ข่าวทางหลังพี่ทางเนี้ยกูขึ้นไปแล้วแตก
ผมดูให้ได้หมดเลย mark สามอะ ถ้ามีที่ยิงที่ได้คือในหลุมไหมไม่น่ามีใครเล่นในหลุมตอนเนี้ย
ปวดขี้สัตว์อะตอนเนี้ย
พวกมึงหาเวสองโกดังข้างบนได้ปะโกดังหน้า พี่เนทอะ mark สี่อะ
ส่องได้กูส่องได้ไม่เห็นคนนะตอนเนี้ย
ส่องดิส่องดิ
ที่ส่องอยู่คือประตูยังไม่เปิดแล้วก็ไม่เห็นคนอ่ะ
เอาได้ปะ เอาปะ
แต่มองได้ไม่หมดนะเอาก็ได้นะเว้ย
ก็ดีนะเว้ย
ขยับมาก็ได้
เดี๋ยวรอพี่เน
ไม่รู้ว่ะ
ขยับมาก็ได้พวกมึงสองคนอ่ะ
ท วิ่งขยับไปใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวผมขับรถไปชนให้
แต่กูไม่เห็นคนอ่ะ
พี่ดูได้หมดตรงนี้พี่ดูได้หมดรีบมานะก่อนจะมีคนมาเซลพี่อ่ะ
ให้ผมไปเลยเหรอ
ถ้าแจมได้ก็แจมไปใครว่างมา
มาชนกับกูคนนึง
กูไปเองกูไปเอง
รอแจมคนเดียวก็พอแค่แจมคิวเอง
มีแค่แจมไว้ก่อนก็ได้
หมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว ใช่ป่าวะ
ต่อวงตายไปหนึ่งอ่ะเฮ้ยมีกำลังไปคนกำลังไปคน
ดูกัน
มีอะ
มี
เอาไงพักบ้านล่างก่อนไหม
พักบ้านนี้ก่อน
พักแค่ขอบก่อนพักแค่ขอบก่อน พี่ขอคนหนึ่งห้อยไปข้างหลังแล้วเล่นแบบเดินแถบเนี้ยส่องให้ทั่วๆเลย แม็กก็ได้เออ ไอ้เหี้ยคนดังก็พี่เห็นคนเดียวแต่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าตี้เขาอยู่ไหน
ทำไมอะ
ใครอยู่ในโกดังกันแหละ ดูวงดิ
บ้านนี้เป็นไงวะเพชรมีปะทั้งสาม
เออเดี๋ยวให้อีกรอบ
mark สามคือบนเขามันตีกันอยู่เว้ย mark สามอ่ะ
มันใช่ตี้ที่เคลื่อนไปตีกันปะล่ะ
ใช่ใช่มันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านหน้าผมมันอยู่บ้านหน้าผม
ถ้าไม่มีก็ทิมเลย
รถไม่จอด
ถ้าไม่มีทิมเลยถ้าไม่มีทิมเลย
บ้านนี้ มันวิ่งชิดเนินอย่างนี้เว้ยตามกายเพชรอะ
โอเค
ผมเอง
เดี๋ยวกูชนด้วยเพชร
แต่หมดนั่นแหละทิ้งพี่ไว้นี่คนเดียวพอ
มันตีกันอยู่บนเขาเลย
ไอ้เหี้ยรถกูจอดตรงไหนกูลืมเองไอ้สัตว์เสื้อ
แม่มึงกูยิงฟรีจัดเลยว่ะ
ยิงฟรีแล้ว save ยิงไปเลยนะงั้นถ้าคนอื่นเล่น
เซฟว่ะ นัวแล้วนัวแล้วในบ้านนะ มันก็มองยิงแม่งยิงฟรีเลยพี่แปะหนึ่งเขานี้ได้นะเว้ยยิงฟรีเลย mark สี่อ่ะ มันน็อกอยู่อ่ะมันนอนอยู่อ่ะ
มันอยู่ mark สี่ใช่ปะ
ไปดับเครื่องมาได้ปะ
ได้แล้วไม่รู้แล้ว ไอ้ที่บ้านน่ะรู้กูแล้วไอ้ที่ขวาไม่รู้รู้เปล่า
ไม่ได้วะ รถเคลื่อนมาหลังพี่นะไม่รู้มันจะออกเปล่า พี่ยิงไล่แล้วดูก่อนลงก่อน
ระวังขวามากดนะเว้ย
ขวารับเป็นนะเนาะ
เออ
ดูให้อยู่
จอดปะไปแล้วเจอกัน
เผื่อมีขวาบนมา
ตี้โกดังวนมา mark สาม บ้านเก่าเราน่าจะโดนทิ่มออกแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บ first aid ป่ะ ไหนดู
เก็บได้
เดี๋ยวพี่ไปเล่นบ้านเก่าเองให้ไอ้เพชร
บนเขาสูงไหนตัวนึง
พี่เนคุมหลังไว้ก่อน
แล้วมีคุณไกลป่ะเพชร
อะไรนะไอ้แม็ก
คุมหลังไว้ก่อนคุมหลังไว้ก่อน
ไม่มี
เออ
มึงไปเรียนในร่องนี้ก่อนได้ปะ เกิดชิดหัวเราปุ๊บแล้วมึงรอปาดเลย คนหนึ่งอะใครก็ได้ปะเพชรไปดิ
เออ
เฮ้ยติดอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยกล่อง
มึงดู timing เอานะเว้ยวิ่งไปชิดอะ
กูดูขวาอย่างเดียวนะ
บ้านที่นั่นยิง
บ้านไหน
บ้านเก่าเรา
ให้ขึ้นเล่นเลยปะ
มึงเนียนก็ได้เว้ยถ้ามึงขึ้นเล่นมันจะรู้ตัวปะ เพราะมันถอยไปแล้วมึงเล่นเลยก็ได้เพชร
แป๊บนึงนะ
จะได้มี space เล่นตรงนั้นอะ
กล้าเล่นไปเลยกล้าเล่นแต่แบบไม่เสีย เล่นแบบไม่เสีย
บนเขา
ถ้าเสี่ยงก็ไม่ต้องเล่น
มันกลับไปบ้านแล้วข้างหน้ากูอะ
มีตัวนึงอยู่เนินนี้เว้ยที่กูเห็นนะเมื่อกี้ล่าสุดไอ้ mark สี่
บนเขาสองมึงนะ
มาเล่นยอดเขาสูงกันเลยที่ mark สี่นั่นแหละ
พี่เนทมองมาหน้าผมได้วะ
ที่มองได้หมดอ่ะแต่ถ้ามันโผล่มันต้องโผล่ขึ้นเนินมาที่จะเห็นอ่ะมันเป็นเนินบังอยู่อ่ะ
แบบ เออ
โอ้ยยัดแม่ฟุกจัดไอสัตว์
เฮ้ย
รอดปะ
รอด
รอดแต่มันจะทิ่มมาเลย
ไอ้ไนท์ไปดิไอ้ไนท์ไปดิ
ไม่ที่มันอยู่ข้างบนนี้
มันอยู่ขวาไกลเว้ยมันอยู่ข้างบนที่สวยว่ะ
พี่นึกว่าบ้านเก่าพี่ยิงเองมา
เข่าไอ้ที่นี่มาว่ะเข่าสูงสุดอ่ะ
เออ
ตรงเนี้ย
มันยิงเอ้
ปิดไล่
แถวๆเนี้ย
ยชิด
ดูไม่ได้ว่ะแป๊บนึง
ไอ้แม็กช่วยเพื่อนหน่อย
แฟดมันแฟด
เฮ้ยติดอะไรแล้ว
มึงค้ำไม่พอไหมยิงแบบว่ายิงกดให้มันเนี่ย ตีมันดีกว่าไอสัตว์แยกกันกูส้นตีนเกินไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มันแยกอย่างเนี้ย
โดนซ้ายกดรัวๆเลยเว้ย
ดูมันแยกกันดิอย่างเนี้ยไอ้เหี้ย
บนไปแปะขวาได้ป่ะ mark สี่อ่ะ ตรงนี้เล่นไม่ได้แล้ว ปล่อยเลย
หมดมันมีเขาสูงอยู่นะเว้ยตีเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ย
ต้องวนไปแปะขวาเลยไม่ก็วนไปทิ่มแทงอ่ะ
เส้นกูมันอยู่เส้นกูมันแยกอย่างนี้
วนทิ่มแทงก็ได้เว้ย
เออ
มาร์คสองตัวแล้วก็ข้างหน้าไอ้
ไปทางนั้นวนไปเล่นแทงไอ้แม็ก
ไนท์แล้วก็มาร์คหนึ่ง
มา
เปลี่ยนรถได้นะไหมพี่
เออ ตัวคนนี้แหละที่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
อ๋อ
เจ็บนะเจ็บนะหลังหินเจอเลย
มาดิ
เอ้ยเอ้ยว่าขวาบนโล่งก็ดีอย่างเนี้ยเลย
สวยสวย
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
เออเนี่ยกำลังไป
ใช่ใช่
เลยพี่ฟัง
กำลังไป
วนขวาไปเลย
เสียงพี่ออกไปเลยไปเลย
มันแค่ไม่ดักตัวเดียวเว้ย
ลองมันเดินมาถนนเว้ย
อีวานเจลินอยู่ mark หนึ่งอะตอนแรกอะ
แสดงว่าเข่าของมันด้วยเลยถ้างั้นน่ะเล่นเรือขวาฟรีแล้วห้องน้ำอ่ะจอดได้เลย แต่ต้องปิดข้างบนนะ เนี่ยเล่นห้องน้ำกับเนินนี้ก็ได้เนี่ย
กล้องกูเนี่ย
ระวังมันออกมากดหัวเองนะถ้าอย่างนั้น
ไม่
หัวบ้านข้างล่างพี่อยู่
ไม่แปลว่าเขาสูงไม่มีแล้วดิก็มันมาจาก mark หนึ่งอะอีวานเจลีนอะ
เออ
บ้านล่างของวงมี
ว่าเจออีกที่
ลองด้วยพี่เนทบนเขาอะ
เออ จะเก็บรถกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
ดูหลังก่อน
ไอ้แม็กข้างล่างยิงฟรี
ยิงฟรีปะ
ก็ฟรีอ่ะ
หน้าตึกเห็นปะโอ้ยเฮียกลับมาแล้วเปิดนะระวังนะ
เออมันเปิดเขาไอ้เปิดไอ้ตึกใหญ่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
รับหลังด้วยว่ะรับหลังเรือ
มี first aid ใช่ป่าวะแม็ก
สี่อันสี่อัน
ขอหนึ่งขอหนึ่งไม่มีเลย
ปฏิบัติเรามันย้อนหลังตามรอยเรามานะเว้ย
ต่อไปแล้วต่อไปแล้ว เออมันเดินเนี่ยทางที่กูมองแน่นอนอะถ้ามันจะมานะ ไม่ก็อยู่บ้าน
มึงมองแค่ตรงเนี้ยมองแค่ตรงเนี้ยพอแล้วเดี๋ยวพี่ไปมองหลัง หามุมนิ่งๆฟังเสียงตีนเอาก็ได้แล้วมองเห็นนะ มองยากอยู่สองคน
เอ้ยเนี่ยกูว่าเนี่ยไอ้เฮียเพื่อนมันอะ ขวาล่างอะพี่เนท
เออ
แถวๆเนี้ย
เฮ้ยพี่วิ่งมานี่แล้ว มาสามพี่แล้ว
โอเค
เออพี่เนทเล่นตัวเดียวพอไอ้แม็กต้องเล่นไอ้แม็กก็ต้องเล่น
มาถึงนี่แหละขนาด
ไม่ต้องหรอให้มัน
รอปาดรอปาด
เออ พี่จะมองไม่เห็นนะตรงเดินเนี้ย
กูไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า
ถ้าที่เหลือ เหี้ยจัด
เฮียรถแม่กลางวงแต่วงส้นตีนจัด
เฮียเปิดเมืองเออเปิดเมือง
แม็กมีโล่งไหมเปล่า
มาเล่นไอ้นี่แทนได้เป็นละกล่อง
กล่องเปิดเมืองไงพี่
อ๋อโอเคโอเค
ยิงมันได้ป่าวะ สองตัวเหรอ
ไม่ชัวร์ตี้มันเปล่าวะ มันไม่โดนตรงนี้ยิงอ่ะอาจจะเป็นตี้ใหม่ไปเลยอ่ะ
แต่ตีบ้านอ่ะตีบ้านหมดมา
เออ
มันยิงกันเองอยู่ปะเนี่ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ไปยิงรถเรา
โอเค
ว่างว่าง มันจะตีเรานั่นแหละ ตรงต่อไปอ่ะ
ผมมี buggy นะเว้ย บอกไว้ก่อน
ลงไปที่ไหนไม่ได้แล้วเด้มีคนหมดเลย
อะไร ผมไม่มีสมองนะ
เออ มันพยายามจะโดดออกเลย
แจ้งด้วย แม็กแจ้งรถขวามาแม็ก
วิ่งต่ำมาเรื่อยๆสองตัว
รถขวามาจอดนะ
กูเห็นแล้ว
รถขวาวนมามาร์คสี่
ติ๊กกู
ถ้ามึงเคาะได้ชัวร์มึงเคาะไปเลยเว้ย ผมว่าพี่ไม่ควรทิ้งตรงนั้นว่ะ
พี่เนหินหน้ามันเล่นไม่ได้ฮะ
หินไหนข้างๆพี่เมื่อกี้เล่นได้มั้ง มันเปิดอะดิ
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮีย
กูแม่งเฮี้ยจัด
จะตายหาตกฟรีไปแล้ว
ถ้าไม่ใช่ตรงผมคือแม่งเฮี้ยหมดเลยอะ
จบแล้วสัตว์ ขึ้นไปไม่ได้แล้วไม่น่าลงไปเลย ไม่มีคนมองกูตายตลอด
ไม่มีสมองกี่ลูก
มาร์คสามลงไปเลยพี่มี4ลูก
ผมไม่มีเลยวะ
มันกลับซ้ายได้เว้ยถ้ามันจะตีขวามึงเยอะอ่ะมึงกลับไปเวเดิมแล้วมึงเปิดเมืองนิดนึงอ่ะเมืองไม่ยิงมึงตายหรอก
ไม่ถ้ามันเดินขึ้นขวามาอย่างงี้มันต้องโดนมึงยิงปะ
ใช่มันโดนเมืองยิงอยู่แล้วเว้ย
กูก็จะรอตบซ้ายนั่นแหละ
แต่ถ้ามันสมมติมันโถมมึงเยอะเกินไปอ่ะมึงกลับได้
หมายถึงตรงไหนถมกูเยอะขวาฮะ
เออถ้าขวามาตีมึงเยอะอ่ะมึงกลับเวเดิมได้
เออเข้าใจ
ถ้าผีข้างหน้าน้องเราต้องดูอ่ะเผื่อแจมเผื่อตัดมันได้
เฮ้ยวิ่งออกขวาวะ
งั้นเคาะกันฝั่งสองฝั่ง
กลับไปบ้าน
เออ ข้างหน้าเราหลุมมันเหมือนจะมีแค่สองอ่ะ
มันเดินมานี่ไหมเดินเล่นนี่หมดเลย
ว่า เออ
เสียงรถเหี้ยเนี่ยนี่เดี๋ยวนะ
เนี่ยมันไปจะไปเล่นตึกแตกไอ้สัตว์ เนี่ยเฟรมเหลือ70เดี๋ยวเชื่อแหลกอะไรครับเนี่ย
แต่ mark สองยังมีอยู่นะ
มันยิงเหมือนล่อให้เพื่อนขึ้นเลยว่ะระวังได้ไหม
mark สองผมดู mark สองอยู่
พี่กลับขึ้นไปหินเดิมได้ปะหินบนอ่ะ ตอนนี้ท่านขึ้นได้
timing พี่ขึ้นไม่ได้แล้วดิ timing เนี้ย ไม่ต้องปีนอ่ะ
ได้อยู่นะ ไป
ว่าเหี้ยข้างหลังนี้ก็ต้องตีสัตว์เชื่อเลยหรอวะเนี่ย ข้างล่างอาจจะยังไม่มาเราอ่ะ
ผมว่ามันรู้แล้วกันพี่ไปแจมซ้ายดิถ้ามันรู้ว่าพี่อยู่อย่างเงี้ยพี่ไปแจมซ้ายเลย
ถ้าเราไม่น็อกอ่ะ เปิดทุกทางเลยเนี่ยได้อยู่ สวัสดีครับ
ดูฟรีบานอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม็กมึงมาเล่นกับกูบนนี้เลยไหมเล่นขอบแม่งไปเลยให้แม่งยื่นขึ้นมาเออว่าดีกว่าว่ะมา
ได้ปะ
คือมาเล่นบนนี้ไม่โดนเหี้ยเลย
ระวังนะเว้ย
มันจะมีเหลี่ยมให้กระโดดอยู่นะระวังนะ กระโดดแบบไม่ต้องปีนอ่ะ
เอาละ
โอ้แต่แม่งแหลกที่หายเลยว่ามองไปข้างหลัง เดี๋ยวใครวะอ๋อ
แม็กซ้าย
มึงมองใต้ตีนเอาไว้นะ
เนี่ยมองซ้ายอยู่เลย
มองซ้ายอยู่ไอ้ตัวเนี้ย
เออ
พี่เนทรอเบอร์หนึ่งผมได้ปะ
ได้เบอร์ริวปะ ปากกา
รออะไรไอ้มึงยิงคนเดียวเลยยิงคนเดียวเลย
เป็นเฮียอะไรเข้าหัวกูอะ
เฮ้ยมา
เปิดไปว่ะอุ้ยเกือบแล้วกู ยิงไปกูหัวกูแตกแคนแน่นอนใครวะนั่นอีก มึงคือใครมันต้องออกแล้วแม็กบ้านข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเอาละ ตายเฮียนี่ตาย
รถมันติดแม็ก
พี่ต้องอยู่คนเดียวพี่ต้องเล่นคนเดียว
พี่เล่นไปนะพี่เนทเล่นยิงกันเลยผมหาหลัง
แม่งมองยากอีก
ทีนี้มีปักปืนด้วยสัตว์
โอ้ยไม่โดนเลยน้องชาย
เหมือนกันครับพี่ชาย
อยู่ไว้อยู่ วงแดกมาแล้วหัวเม็ดเดียวอะตายเลย เอาไปเลย เอาดิเออสัตว์ แสดงเพื่อนอยู่ใต้ตีน
กูต้อง training frame rate 70แล้วล่ะ
เนี่ยพี่ไปแจมขวาฟรีเลยนะ
ซ้ายอะแม็ก
ให้แม็กดูซ้ายไปอ่ะ พี่ไปดูซ้ายเลยแม็กดูขวาให้อยู่อ่ะผัดกันดูเลยพี่
อ๋อ กูเล่นที่เดิม
แม็กมีคูณ8อะยิงฟรีจัด สวยโอ้ยเม็ดเดียว
แม่ตานี้สวยน่าเหี้ยเออ
อยู่คอนเทนเนอร์นี้ตัว
ไม่มึงต้องเล่นคนเดียวเว้ยไอ้ต้องแยกกันดูแล้ว
โอเค
ดูฟีดได้นะว่าใช่ 2B เปล่าที่นี่ขับรถไปเมื่อกี้
แม่งกันจะเอาเย็ดแม่
เนี่ยทูบีอยู่ใต้
เนท
โอเค 2B
ตีนเนี่ย
ได้อัพเยอะปะกระสุนเขียวเยอะปะ
อยู่ข้างล่าง
แม็กแยกมึงอย่ามาดูซ้ายดิดูขวาไปเลยเว้ย ปล่อยเลยให้เพื่อนดูไปเลย
ออกนู่นวะ ใต้ตีนเรามีนะพี่เนท
เออ
มันต้องวนไปขวาล่างเว้ยใต้ตีนนะ
ล็อกแล้วเนี่ยใต้ตีนใต้ตีนบ้านตัวเนี้ย
ใช่ใช่วาซาบิอ่ะเหลืออิงอ่ะ พี่เตสามตัวอะไรตรงเนี้ย
มีสุนเขียวเยอะปะ
มีแบ่งได้20 นัดว่ะเหลือ100 เดียวแล้ว
ซ้ายวิ่งไปดักหน้านะ
ขอหน่อย ตอบไปเลยตอบไปเลย
เออข้างหน้าดักแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยลงก็ได้
รอในเมืองอ่ะในเมืองต้องวิ่งไปเวนี้ไม่ก็ขึ้นมาตีเราเว้ย มีแค่สองทางที่มันจะไป
ดอกไปหลังมึงนะ
ถ้าในเมืองวิ่งไปตีขวาเราเล่นเนินหน้าเราฟรีเลยเนินขวามาร์คสี่อ่ะ
มันจะมาดักเราเลย
กดมันไว้อะไม่ให้มันไม่ให้ไอ้ใต้ตีนอ่ะวิ่งขึ้นไปชิดขวาเรา
น็อกสองแล้วนะมิดอ่ะ
เออรู้แล้ว
เฮ้ยแม็กปืนกลปืนคอก็ได้เพื่อน แม็กปืนคอก็ได้ ไปไม่เป็นไร
มีใต้เข่าตรงนี้นะมีแค่แถวเนี้ย
เออพี่เนทเขาดูหน้าอยู่
แถวเต้
เน็ตแล้วพี่เนทยังไม่รู้ เท่าไหร่หรอกไหวพวกเนี้ย
เวต่อไปต้องเล่นข้างขวาล่างเราเหี้ย
ล่าสุดอยู่ติ๊กสองไหมกะ
ขวาล่างก็เล่นฟรีแล้วบีบให้มันเป็นค่าขวา
พี่เนทเคลียร์ขวาหน้าผมยังวะ
แม็กวิ่งแล้ว
นี่วิ่งวิ่งวิ่งฟรีอะ
เหลือลาเต้ตัวเดียว กับเซลตี้เนี่ยเซลตี้ตายแล้วนี่หว่าเหลือตัวลาเต้ตัวเดียว
เฮ้ยใต้ตีนมีตัวเศษอยู่
มันกดซ้ายให้เราอยู่เนี่ยถ้างั้นนะเออ
ให้ใต้ตีนเล่นตัวซ้ายให้ให้ใต้ตีนเล่นตัวซ้ายให้หาเคลียร์ขวาล่างไหม
อยู่ใต้ตีนชันๆเลยเว้ย ตรงรถอะ ล่าสุดนะ
พี่ไปแตะในหน้าได้ปะแตะในหน้า
เฮ้ยมันสโมกมาจาก ไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปแปะในหน้าก่อนได้ปะ
ขนาดเดียว
ไปแปะในหน้าเล่นซ้ายไปคนนึงขึงซ้ายไปคนนึงแล้วก็เล่นขวาคนนึง แปะในวงไว้อะ
น่าวิ่งอะแม็ก ในสโมกอะ
วิ่งเลยฮะวิ่งนะ
เอออยู่
ลูกไกลวะ
มาลูกใกล้ลูกใกล้อยู่ขอบ
แต่ทิ้งหลังนะทิ้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบเมื่อกี้
หลังให้มันปาดฟรีเลยนะ ไม่ต้องไปสุดก็ได้พี่เนส เสี่ยงว่ะ
วง
ถ้าตัวหลังตายเมื่อไหร่ต้อง
โอ้วิ่ง
มาดิ
เฮ้ยเฮียไม่
แต่แพ้นะ
ตัวหลังตายนะแม็กระวังมันเดินขึ้นมาตบตูดนะ
โดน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 
โดนโดนโดน
เหี้ยแหละเหี้ยแหละ
ความยาวนะ
เปิดปั๊มเลย
เนี่ยมันวิ่งออกไปเอ้ยพี่เนสขวาล่างเอาหน่อย
ผมอยากได้กว่าไหม
มองไม่เห็น
พี่ลงไปฆ่า
ฟังเสียงเลย
เออยึดไม่ได้ปะ
มันดีกว่า
แพดได้ปะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
อยู่ข้างหน้าเนินใกล้เนี่ย
แป๊บนึงมันรีโหลดก่อน
รอปรับพร้อมกันพี่พร้อมกันพี่พร้อมกัน
รอแฟดอีกลูกได้รอ
มาพร้อมนะพร้อมนะ
เอาเร็วเร็วเลย กูลื่นน้องชาย รออยู่ข้างหน้ารออยู่ข้างหน้ารออยู่ข้างหน้า
โดนระเบิด
ไป
หลังมาว่ะ ไปนะ
เล่นก่อนเล่นก่อน
ขยับไปต้องศพมาก่อนเดี๋ยวครับ
ขวามา
โอ้ยเฮีย
คนมานี่เชิญแล้วนะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว